เช่าหยางจากสิงห์บุรีครับ
เข้ามา มาตรงเข้าไปเลยครับ ตรงเข้าไป ตรงในซ้ายมือนะครับ
ครั้งหนึ่งนะครับ ครับนักกีฬาต่อ แล้วก็หลังจากที่ของอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อย ประเภทจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจ ก็คือถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จภูเขาทางเรียบ เราเดิน
ถึงนะครับนักกีฬาที่มาถึงนะครับ ด้านซ้ายมือของท่านเป็นจุดติดทรานสปอนเดอร์นะครับ เอากระปุกน้ำออกนะครับแล้วถือนะครับ เดี๋ยวพ่นยาจะโดนกระปุกน้ำนะครับถือชูไว้นะครับ แล้วผ่านนะครับนำรถไปติดทาง ครับเขาพ่นจะได้ไม่โดนยานะครับ ดึงกระบอกน้ำออกแล้วชูขึ้นครับ ชูขึ้นครับนั่นแหละครับให้
7:37 นาที
ครับรีบไป
เราฟูสภาพป่าด้วยการปลูกป่านะครับเราจะมีการแจกเสื้อสีชมพูให้กับและสตาร์ทด้านจุดสตาร์ทบนสันเขื่อนทุกคนนะครับทุกคน เราเข้าใจตรงกันนะครับนะเราเข้าใจ
น้ำไว้ขอบคุณครับไปด้านซ้ายนะครับเป็นทานสปอนเดอร์ครับทุกรุ่นเลยนะครับ
ตอนนี้ มีใครบางคนหยิบเอกสารของ กรรมการผมไปแล้วโอ้โหนะครับนะล้วงคองูเห่า
ติดน้ำยกขึ้นนะครับกระติกน้ำทุกคนเลยนะครับ กระติกน้ำทุกคนเลยยกขึ้นไว้นะครับ
อาจารย์ธวัฒน์บอกว่าแม่นะครับให้ติดนะครับ
นำรถไปจอดติดทานสปอนเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับ
ขอความร่วมมือครับเอาเอกสารมาคืนให้ครับ นี่แหละครับบรรยากาศสนุกตรงนี้ครับ มาแล้วด้วยนะครับ ล่วงหน้าไว้ก่อนครับทุกคนนะครับต้องตอนแรกท่านจะไม่อ่าน ครับแล้วข้างบนเรามีแจกให้กับทุกๆคนครับด้านบนวันนี้เราจะการถ่ายทอดสดนะ ทาง Facebook Live ไทย PBS นะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็น Channel ไทย PBS วันนี้ระยะทาง 31 กิโลเมตร39 เราจะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็นะครับหลายคนบอกว่าแม่ ใครเอาเอกสารทีไทยแลนด์ ท่านที่มารับทรานสปอนเดอร์และหยิบติดมือไปด้วยปฏิยุทธ์ครับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแก่งกระจาน แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ เปิดให้กับนักปั่นนะครับ อาจจะไม่มีนักกีฬาตกค้างอยู่ด้านล่างนะครับให้ขึ้นไปด้านบนสันเขื่อนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเส้นเริ่มต้นการเช็ครายชื่อ ครับ เรากำลังจะยุติการให้บริการทรานสปอนเดอร์แล้วให้ขึ้นไปบนสันเขื่อนในเวลานี้ครับ จากนี้ไปขอกราบเรียนเชิญ นี้ท่านณัฐวุฒิเพชรพงศรครับ รักษาราชการ เรียนเชิญท่านประธานที่ได้กระทำพิธีเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
พระบรมราชูปถัมภ์ ผู้แทนธนาคารออมสิน การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยแข่งขันจากกระทรวงสาธารณสุข และศูนย์บริหารสถานการณ์การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า
ท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รักษาแก่งกระจาน ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งมรดกโลก ภายใต้เกณฑ์ข้อที่ 10 ด้านความมีความสำคัญสูงสุด สำหรับการอนุรักษ์ความหลากหลายดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้การต้อนรับนักกีฬาจักรยานที่มาตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขอเดชะพระบารมีความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว
ก็ประกอบไปด้วยนะครับ สกู๊ปข่าววาไรตี้ครับ ฝ่ายพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมธนาคารออมสินครับ ขอกราบเรียนเชิญของที่ระลึกจากทางท่านพลเอกเดชาเหมกสีครับ และขอกราบ และใน ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ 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 สถานีตำรวจครับท่านผู้มีเกียรติครับ ครับ
กดไลค์หน่อยนะคะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับทุกท่าน และนี้ต่อจากนี้ไปให้
ครับพี่ชาวเป็นยังไงครับครับได้หรือยังนะครับบรรยากาศผมก็อินไปด้วยครับท่านผู้ชมครับมีช่องโหว่อย่าให้มีภาพที่นะครับมองแล้วไม่สวยครับ เดี๋ยวเราจบจากภาพบันทึกตรงนี้แล้วนะครับเก็บภาพครับภาพบรรยากาศนะครับ มองไปที่กล้อง มองสันเขื่อนแก่งกระจาน น่ารักอย่างนี้ไม่รักกาดความรักความอบอุ่นของครอบครัวครับสมาคมกีฬาจักรยานนั้นอยากจะ ให้กำลังใจครับ ท่านณัฐวุฒิเพชร พรหมสอนรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีขอบคุณธนาคารออมสินครับผู้ใหญ่ใจดีครับเราร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับ ครับ รางวัลครับจากสมุยครับจากภูเก็ตครับโอ้โหดูครับ นี่ก็ห้าโอเคนะครับครับสวัสดีครับจันเย่ครับ จากตำรวจที่รถครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับขอบคุณครับขอบคุณเยอะ
1 นาทีครับรุ่น S 4 3 2 1 ไป รุ่น A ครับ1 นาที 30 วินาที 5 4 3 2 1 ไป
หัวใจเต้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเนี่ยยังทันอะไรเลยเนี่ยปกติอยู่บ้าน
สวัสดีค่ะ ดีครับ
อ๋อแกไม่มี
ยิ้มหน่อยเอาวัน
เอาเย่หน่อยเย่หน่อย
วางรถครับวางรถวางรถ
โอ้ยบี้ทีกูตะลาง ต่อคนนึงนักปั่นกำลังจะผ่านสามแยกสองพี่น้องนะ
เข้าไปขวามือเลยครับ เข้าขวามือครับผู้ปกครองครับ
มันคนเป็นลมเป็นแถวเลย
รุ่นใหญ่มาเหรอ
ไม่มีเลย ระวัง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 รถเป็นลมอยู่
สุดยอดโอ้ยมันจะไปยาวนะครับติดกันหมดหมดแล้ว สุดยอด สี่ สี่ สี่
โอเคสั้น สั้นโอเคสั้นสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอเค
หมอวุ่นเลยสนามนี้
ไม่สองกลุ่มเลย
ระวังครับมีอุบัติเหตุนะครับระวัง
เอ้า
ไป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  มีใจเชียงใหม่วิ่ง ไม่ไหวแล้วนะกลุ่มใหญ่มาแล้วกลุ่มใหญ่
ของหนุ่มนักปั่นจากโรงเรียนนี่คืออนาคต ทีมชาติไทยอันใกล้นี้แล้วนะครับ ลำปางครับกมลทชาจากสุราษฎร์ยะลานัท ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์วัดดงน้อยคนรุ่นใหม่ ประภาวิทย์เดชะธรรมวงศ์สำราญวุฒิโรงอาสำราญวุฒิโรงเรียนมารีวิทยากบินบุรีปราจีนบุรีเช่นเดียวกันพัชรพงศ์สุวรรณทรัพย์สิริ Green Tiger by High Intertech ครับ เป็นปีของเขาอย่างแท้จริงครับโอ้วันนี้ชลพงศ์มาคว้าแชมป์พัทธิราอาสาอันดับ2นิยิจากฟิชแมนเฟนสุราษฎร์ธานีชมรมจักรยานสงขลาครับโอ้มาใหม่เลยครับนี่กวินนาถเครือทองฟิชแมนเฟนสุราษฎร์ธานีตามมาธนิยาพรสิงห์ทองฟิชแมนเฟนวัดดงน้อย EN ครับ และแชมป์ของเราครับวัดดงน้อยครับโอ้นี่เป็นแถวหน้าของประเทศไทยเลยนะครับทีเดียวในปีนี้ครับกวินนาถแล้วก็อย่างนี้อำนาจเจริญครับ ธนพัฒน์สกุรีแอร์ฟอร์สจูเนียร์ที่ดับพงครับจากชากังราวกำแพงเพชรครับ ธนะ ณัฐพงษ์ระวินหันจากฟิชแมนก็ยังเป็นอมตะในการคว้าแชมป์มาครบ3สนามสำหรับเจ้าเพชรกิตติโชคเทียมเพชรทีมจักรยานสำนักงานตำรวจชาติโตกีครับ ครับ นักกีฬารุ่น10 ปีชายถึงเวลาคุณแล้วนะครับ 2564 ได้แก่ จ่าเอกพงศธรวรเนตรราชาอาร์มี่ครับพงศธรวรเนตรกับถ้วยรางวัลพระราชทานครับ รับถ้วยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เสร็จแล้วพงศธรก็จะรับช่อดอกไม้เกียรติบัตรพร้อมกับเงินรางวัลขอแสดงความยินดีกับแชมป์ในรุ่นแกรนด์ทอนทอนไบโซนจากสงขลาครับ รางวัลอันดับที่ 3 จ่าสิบตรีสุภวิทย์สมควีนส์เอ็กไบ35 คะแนนเท่ากันครับ รางวัลอันดับที่ 4 เท่ากันทั้ง 3 คนครับต้องมาวัดดวงกันสนามสุดท้ายท่านผู้ชมครับ และอาจารย์ฮีโร่ไว้33 คะแนน รุ่นนี้มาด้วย เจ้าคอปเตอร์ภูวดลครับกับ 33 คะแนนกิตลีลาพรครับฟิชเชอร์แมนเป็นสุราษฎร์ธานี 52 คะแนนครับร่างกายและสวยงามทีเดียวครับ วันนี้เขาประสบผลสำเร็จ ด้วย การมีผู้ฝึกสอนนะครับการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวครับ รางวัลถ้วยเกียรติยศอันดับที่ 2 นัทครับ ณัฐวัฒน์มังกรวงศ์ครับฟิชเชอร์แมนเฟรนวัดดงน้อยโรงเรียนบางกะปิ 36 คะแนนอันดับกี่36 คะแนนเท่ากันครับอันดับ 4 ครับ 33 คะแนนโอ้โห อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับเข้ามารับใช้ชาติในนามของ นักกีฬา14 ปีหญิง ธนิยาพรสิงห์ทองครับฟิชเชอร์แมนเฟนวัดดงน้อย EM ครับ58 คะแนนครับ มาแรงทีเดียวปีนี้สำหรับธนิยาพรครับ คว้ารางวัลถ้วยพระราชทานไปครอง ถ้วยรางวัลเกียรติยศอันดับที่ 2 เด็กหญิงปาริชาติพลเยี่ยมแนนครับโอ้เฉือนกันไปแค่2 คะแนนเท่านั้นเองและเด็กหญิงกวิศราอัมกับ 4 เด็กหญิงกวินาถเครือทองฟิชเชอร์แมนเป็นสุราษฎร์ และรางวัลอันดับ 5 เด็กหญิงขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคนครับโอ้โหสิประสบผลสำเร็จและ ทำได้ดีจริงๆชื่นชมครับ เด็กชายวัชรพงศ์สุวรรณทรัพย์สิริ Green Tiger by High Intertrade 60 คะแนนครับ วันนี้ทำได้แล้วครับ Green Tiger by High Intertrade ถ้วยรางวัลเกียรติยศอันดับ 2 พัทธิระ10 คะแนนครับ รางวัลอันดับที่ 3 ถ้วยรางวัลเกียรติยศเด็กชายพีรพลเพชรบูรณ์48 คะแนน 46 คะแนนครับและณัฐภูมิปั้นหุ่นฟิชแมนเป็นในตำแหน่งที่ 5 ครับ ต้องยินดีกับเด็กๆด้วยครับทุกคนทำหน้า ทูลตลอดไทยสงฆ์จากฟิชเชอร์แมนเป็นกองบิน 46 พิษณุโลกครับ 48 คะแนนครับ ตอนนี้เขาทำได้ชายคนนี้ นะครับความสามารถสังกัดของตัวเองฟิชเชอร์แมนเป็นกองบิน 46 เพื่อรางวัลเกียรติยศอันดับที่ 2 นายอำนาจทองแดง อันดับที่ 4 นายศอุดมบุญคล้าย BKD นี่นะครับตำแหน่งนั้นอาจจะเปลี่ยนไปแต่พอผลคะแนนรวมขึ้นมาก็เป็นวิทูลตลอดไทยสงฆ์ครับ ปีนี้แก่นางสาวณัฐทินันผาบสิมมาจากไบโซวันหมื่นทุนครับสิงห์บุรีทีมเอ็กเช่าหยางโอเค รางวัลอันดับที่ 3 รางวัลอันดับที่ 2 นางสาวพิรานันท์มณีรัตนานนท์ครับจากครับ สิงห์บุรีทีมเอ็กเช่าหยางโอเคโอดงน้อย เธอก้าวมาเป็นนักกีฬาจักรยาน ครับเชิญพี่ประสิทธิ์ครับรับดอกไม้ครับที่อย่างยิ่งเลยครับเชิญเลยครับนี่แหละครับแชมป์ถ้วยพระราชทานต้องแบบนี้ครับ แพ้กันแค่อันดับ โอ้โหนะครับเช่นเดียวกับอันดับ 3 ครับเมธีอุดมชัย
ขอชูถ้วยหน่อยค่ะ
ทีมงานท่านอาจารย์จำเริญคนชั้น 60 คะแนนเต็มครับแสดงว่าเธอเข้าที่ 1 ทั้ง 3 สนามเลย พิรานันท์มณีรัตนานนท์จากคอมครับ 50 คะแนนครับอันดับที่ 2 โอ้โหวันนี้ อรวรรณหมื่นทุมสิงห์บุรีทีมเอ็กเช่าหยางโอเค 44 เอ็มไบโซนครับ 32 คะแนนดีๆด้วยนะครับ